สวัสดีครับ ผมนายขจรนอนดึก วันนี้ผมจะพามาดูบอสโลก บอสกิล บอสพุนะครับ ว่าสรุปแล้วมันเกิดตรงไหนบ้าง แล้วต้องทำอย่างไรเวลาล่า แล้วจะมาเปิดกล่องให้ดูนะครับ ว่าของข้างในมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ เราเข้ามาดูที่เว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการ แล้วตรงที่คู่มือนะครับ เห็นไหมครับ บอสมันจะสุ่มเกิด หกที่มุมนี้ ตามมุมนี้นะครับ บอสมันจะสุ่มเกิด แถวนี้ อันนี้เราเรียกว่าวาร์ปบน ตรงกลาง หน้าบ้าน ข้างๆบ้าน อันนี้นะ และเวลาเราเรียกเราจะได้เข้าใจตรงกัน วาร์ปบน กลาง ข้างบ้าน หน้าบ้าน โอเคนะ บอสจะประมาณนี้ คือไม่ต้องไปตีมากครับ คือตีหนึ่งที แล้วอย่าตาย แล้วอยู่ในวงกลม ตอนที่บอสตาย เราจะได้กล่อง แต่ถ้าเราตายตอนบอสตาย หรือเราไม่ได้อยู่ในวงกลม เราจะไม่ได้กล่อง หนึ่งคนหนึ่งกล่องนะครับ ใครที่มาล่ารบกวน หนึ่ง รี status ลงเลือดให้หมด สอง แก้จี้ให้เพื่อนด้วย ไม่ต้องตีก็ได้ครับ แค่แก้จี้ก็พอแล้ว คนที่ damage น้อยๆนะ แต่หากใครที่มี damage เยอะก็ช่วยกันตีนะครับ แล้วอีกอย่างคนที่เข้าไปตีแล้วก็ตาย ส่วนมากจะใส่ด้วง บอสมันตีแรงครับ ควรจะหาขี้ข้าหรืออย่างน้อยที่สุด ควรจะหานกมาใส่ เพื่อที่จะเพิ่มเลือดหรือ เอช พี ของเราให้มากที่สุดนะครับ บอสตัวหนึ่งตีประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เค เลยนะครับ ควรจะมีเลือดมากกว่านั้น โอเค เนี่ยครับ ประมาณนี้ บอสมันตีแรงนะ พอเราตีเสร็จเราจะได้กล่องมา กล่องจะเป็นสีแบบนี้ ในตลาดตั้งประมาณ สิบ เอ็ม บวก หากใครไม่สนใจที่จะเปิดก็เอาไปตั้งขายได้ครับ ผมขายออกนะ สิบ กว่า เอ็ม เรามาดูของข้างในนะครับ ว่ามีอะไรดีๆบ้าง เห็นไหมครับ มีแต่หิน สิ่งที่ผมคิดว่าขยะแล้วก็ไม่ได้เลยเลยก็คือถุงเงิน แต่ถุงเงินก็ประมาณ สี่ห้า แสนก็ประมาณนี้นะที่ได้นะ ถ้าได้หินก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าได้ขี้ข้าอันนี้แจ่มเลยครับ กันแตกอันนี้ก็ เจ็ดแปด เอ็ม หินอันนี้ก็ ห้าหก เอ็ม นี่ก็ สอง เอ็ม สิ่งที่น่าสนใจก็คือพวกคุมพวกนี้ครับผม ถ้าใครได้มาผมบอกเลยว่ารวย ขายนอกได้ ขายในได้ ขายยิ่ง เอ็ม ยิ่งแพงเลยครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่า สิบห้า กล่องมันจะได้อะไรไหม โอเคนะครับ วิธีการล่า แล้วก็สถานที่เกิด ส่วนเวลาผมไม่แน่ใจว่าเวลาเท่าไหร่ แต่ส่วนมากถ้ามีคนเจอหรือมารตีอยู่ เขาก็จะเรียกเรานะครับ โอเคนะ นี่นะครับ กล่องมันหน้าตาเป็นแบบนี้ ผมจะมาลองเปิดให้ดูทั้งหมด สิบห้ากล่องนะครับ อ่า สิบกว่า เอ็ม ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม ดูนะครับ ผมก็มีแค่ของพวกนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาหินตั้งก่อน สิบห้ากล่องนะ เผื่อได้คุ้มกับเขาบ้าง โอเค เม็ดแรกหินนะครับ สองก็หิน สามยังหิน สี่ถุงเงิน ห้าหิน หก เอ๊ะ เงียบๆวะ อ๋อหิน เจ็ด ก็น่าจะเป็นหินอ่ะ สามเม็ดละ สี่เม็ด ห้าเม็ด หก โอ้ หินสามล้วนๆ อ่า หินหก หินสาม หินหก อืม ไม่น่าจะมีลุ้นแล้วครับ ได้ถุงเงินสอง โอเค ไม่มีลุ้นแล้วครับ เนี่ยคุ้มไม่มาเลย ไม่มีเลย ก็ไม่มีแล้วครับผม สิบห้ากล่องผมก็เปิดให้ดูแล้วนะ ถ้าใครที่คิดจะเปิดก็อาจจะต้องพึ่งดวงนิดนึง ถ้าใครไม่มีดวงก็เอาไปขายนะครับ กล่องละ สิบ เอ็ม เมื่อกี้ก็ สิบห้ากล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม หลายบาทอยู่ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วก็ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย หากถูกใจกดไลค์กดแชร์ จะเป็นพระคุณอย่างสูง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ